ค่ะ อันนี้เรามาอ่านใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันแบบเต็มแล้ว เราก็ต้องไปลบภาพออกนะคะ นี่ค่ะ มินพีทเออพีทนะคะ ก็แบบทำตัวมิกกี้เมาส์เป็นตัวปลอมเนี่ยนะ พีทนะ อันนี้ทีนี้มินนี่เมาส์นะคะ ก็เริ่มแบบท่องคาถานะคะ อะไรไม่รู้เนี่ย นี่ค่ะ ทีนี้เนี่ยค่ะ งานเลี้ยงของมิกกี้เมาส์ก็กระจายหมดเลยนะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ ค่ะ นี่นะคะ เอิ่ม มิกกี้เมาส์นะคะ เพิ่งมาจากร้านเค้กค่ะ เขาอาจไม่ เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาเลยนะคะ รู้ไหมทำไม เขานะคะ แบบทำไมงานเลี้ยงกระจายไปหมดเลย นี่พีทก็กลัวมิกกี้ด่า ก็เลยวิ่งหนีไปนะคะ เขาก็เป็นห่วง นี่ค่ะ กูฟี่ เดซี่ และโดนัท แล้วก็มี แล้วก็มินนี่ด้วยนะคะ ค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะอ่านนะคะ นับไป นับไปสิบห้าก้าวจากนั้นก็ยกส่วนที่ทับขึ้นมาเพื่อหาชิ้นส่วน นี่นะคะ เดี๋ยวเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครบแล้วค่ะ นี่ค่ะ ศาสตราจารย์มาแล้ว เจอแล้วค่ะ เปิดหน้าต่อไปกันเลย อ่านต่อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขณะที่มิกกี้กับพลูโตเนี่ย ขับเครื่องบินค่ะของศาสตราจารย์นะคะ ค่ะ ก็แบบมาตรงเหนือแม่น้ำค่ะ ก็เห็นกุฟฟี่ค่ะ ลอยมาลอยบุมบุม เย่แล้ว กุฟฟี่จะตกแล้ว เนี่ยค่ะ ตรงน้ำพุเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มิกกี้เมาส์นะคะ รีบไปช่วยทันทีค่ะ นี่ค่ะ มิกกี้นะคะ เริ่มจะหาไม่ไหวแล้วก็เลย เอาตัวช่วยก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ อันแรกจะเป็นจุนม อันที่สองจะเป็นกล่องเครื่องมือ อันที่สามจะเป็นรถยก และอันที่สี่จะเป็นเมาส์เกตทูชิ้นปริศนานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ตั้งแต่รถยกค่ะ เนี่ยค่ะ รถยก เราเปิดอันต่อไปกันเลย นี่ค่ะ รถยก ค่ะ เดี๋ยวอ่านอันต่อไปเลยนะ พอได้อุปกรณ์มานะคะ นี่มิกกี้นะคะ ก็เรียกพลูโตนะคะ มาขึ้นรถคันนี้ค่ะ พอขึ้นรถเสร็จ ขับไปไม่ไกลนัก ก็เจอเดซี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบด้านบนของงานงานเออที่จัดงานเลี้ยงเป็นส่วนประกอบนะคะ เดซี่ร้องว่า เออ นี่ มิกกี้ ฉันจะเวียนหัวจะอ้วกอยู่แล้วนะ มาช่วยฉันหน่อยสิ ฉันกลัว นะคะ นี่ค่ะมาด้านนี้กันบ้างนะคะอ่านเสร็จแล้วค่ะ มิมิกกี้นะคะบอกว่าฉันจะช่วยเธอเองนี่แหละ ฉันจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้เลยมิกกี้ทวนหาอุปกรณ์ค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็จะอยู่ในนี้ค่ะอันนี้นะคะใช้ไปแล้ว ต่อไปเปิดกันเลย นี่ค่ะกล่องเครื่องมือค่ะกล่องเครื่องมือคืออันไหน ลืมแล้วเนี่ยกล่องเครื่องมือใช่ไหมเนี่ย เห็นนะ กล่องเครื่องมือค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูอ่านต่อเลยนะคะเมื่อกี้นี้มือมันบังไว้ ค่ะทีนี้มิกกี้กับมินนี่นะคะกับพวกเพื่อนๆนะคะมานี้นะคะศาสตราจารย์นะคะบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะรีบไปประกอบจรวดนะฉันเห็น เออโดนัทเนี่ย ไป ไปอวกาศแล้วค่ะไปอวกาศแล้วทำยังไงดีคะก็ขึ้นจรวดสิคะ เนี่ยค่ะ นี่ มินนี่ฟังแทบจะไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน ค่ะก็เลยพูดกับศาสตราจารย์ว่านี่เป็นเรื่องจริงเหรอคะ เออโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะไปกับมิกกี้ไปช่วยกันหาโดนัทกันเลยไป ค่ะเดี๋ยวอ่านต่อเลยนะคะ ค่ะอ่านอันต่อไปเลยเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ นี่ค่ะทีนี้พอมิกกี้กับมินนี่ไปนะคะ ไปข้างบนอวกาศ มินมินนี่ก็บอกว่า ฉันเริ่มจะเห็นแล้วแหละ อะไรที่บังอยู่กับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันจะเปิดออกแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะไปค้นหาดู เส้นทางรูปดาวค่ะ เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็อ่านเสร็จแล้วค่ะแต่ว่า เอิม เขายังหาสิ่งของไม่เจอเลย เขาลืมไปว่าเขาต้องหาอะไรอ่ะเอ่ยบอลถุงมือค่ะ เขาต้องหาให้เจอเพื่อจะได้มาจัดงานเลี้ยงค่ะเพื่อนๆช่วยกันหาหาไม่เจอค่ะก็เลยขับรถไปอีก ขับรถไปขับรถไป ค่ะ ทีนี้นะคะ ก็มาถึงจุดนี้แล้วค่ะแสดงว่าคนเนี่ยนอนกลนจน เออบอลถุงมือเนี่ยมันลอยไปข้างบนเลยนะคะ ทีนี้ค่ะมิกกี้กับพีทเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรดี ทีนี้นะคะก็เหลือแต่อันนี้ค่ะคงจะเป็นอันนี้แน่เลยเดี๋ยวเปิดกันเลยค่ะ อะไรเนี่ย หัว หัวจุกดูดนมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ